กอเอ๋ยกอไก่
ขอไข่อยู่ในแล้ว
ขอขวดของเรา
คอควายเข้านะ
คอคนขึงเขา
คนละข้างข้างขวา
คอละคนใจจ้าง
<laughs> ตัวใจใช้ดี
อย่าตอบอย่างนั้นนะ
ชาชิงตีดัง
คนละคน
ตัวช้างวิ่งหนี
สอโซ่ล่างที
ตัวเชลชูกัน
ยาหญิงโสภา
สวัสดีสวัสดิ์
ตะปะตักหัน
ภาษาคำเมือง
ปรมาณูหน้าขาว
ดูไม่เท่าเดินย่อง
อะไรนมโนนะครับ
นาเนไม่มอง
ตัวเด็กต้องมันมน
ตาเต๋าหลังตุง
ทอถุงแบบผล
ทอทหารอดทน
ทอทงงไม่เงิน
นายหนูตับไฟ
วันแม่ทับผม
ปอปลาปลากลม
พอเพิ่งทำรัง
พอฝาทนทาน
ฟอฟ้าสวนร่ำ
พอพานวางตั้ง
พอพานความตั้ง
พอฟันสะอาดจัง
พอพอ เอ้ยพอพอ
พอสำเภากลางใบ
กันใบ
พอสะเพา
มอม้าคือคัก
ตัวยาเขี้ยวใหญ่
รอเรือพายไป
เรือลิงไต่แล้ว
ปอแหวนลงยา
สอลายเยี่ยมหยอง
สอฤาษี
ลวดยาว สอสีลวดยาว
หนวดงาม
สอเสือดาวคะนอง
มันโหหน้าเขาเอ้ย
ทอพระเท่า
เอ้ยไม่ใช่ ขอหีบใส่ผ้า
ดอ จอจุลาภาพยองเอ้ย
ออ่าง
เออใช่
ออ่าง
จอพญาภาพยอง
ออ่างนึงนอง นักคู่ตาโต
รวมแล้วสองคน เอ้ย